มาถึงแล้ว เครื่องผลิตอาหารปลามือสองมี X60 และ X80 ตอนนี้กำลังเอาลงนะฮะ X60 ตัวนี้เลย แล้วส่วนตัวนี้ก็เป็น X80 สภาพประมาณนี้นะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะบิว ยกขึ้นหน่อย ยกขึ้นหน่อย อ๋อ เสียบอีกรอบหนึ่ง เนี่ยสภาพประมาณนี้เลย สนใจสั่งจองเป็นเจ้าของได้เลยนะณตอนนี้ เชื่อได้เลยว่าทำสีเสร็จแล้วสวยแน่นอน
นานแล้วเหรอ
เฮ้ยพวกนี้ซื้อท่อหดไม่ดีกว่าเลย
เป็นไรนะหรือเปล่า X80 วันนี้อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้พร้อมแต่งตัวเข้ารูปทรง สนใจจับจองเป็นเจ้าของ ได้เลยนะครับ สำหรับ เครื่องผลิตอาหารปลามือสอง X80 วันนี้เรามาประกอบ X80 นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังยึด เพลาขับนะฮะ ต่อจากนั้นก็เดี๋ยวจะใส่มอเล่ลงไป หรือว่าวินนะฮะ ตอนนี้ คนเดียวอึดๆยกใส่วิน ต่อจากนั้นก็ อัดน็อต เข้าไปเลย ตอนนี้เราก็ ใส่มอเตอร์ เฮ้ยยกรอยใหม่ยกรอยใหม่ ยกรอยใหม่ ไก่ยกรอยขึ้นไปใหม่ รอยไปอีกรอยไปอีกนี่ตกล่องอยู่ โอเค วางลงวาง เอ้ยไม่เอาพินเดี๋ยวยกรอยใหม่แล้วก็ดึงเข้าไป เอาข้างเดียวเดียวแขนเอาข้างเดียวข้างเดียว ตอนนี้ก็ใส่ แท่นใบมีดแล้วก็มอเตอร์ใบมีด เรียบร้อยแล้ว ประกอบ X80 มือสอง วางมอเตอร์ ใส่ ชุดเกียร์เพลาขับ และมอเตอร์ใบมีดแล้ว